วันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการเซฟไฟล์นะผมไม่ว่าจะเป็นเซฟไฟล์ที่เป็น Word Excel PowerPoint เนี่ยให้ออกไปอยู่ในรูปแบบ PDF ผ่านตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่ใช้งานบน iPad นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปครับว่าวิธีการ Export ไฟล์ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยออกมาเป็น PDF เนี่ยมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านเทคนิคต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการใช้งานตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า บน iPad นะครับผมโอเคถ้าใครต้องการใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้านะแต่ผมจะมีบอกท้ายคลิปด้วยนะผมว่าจะสามารถใช้งานยังไงได้บ้างนะผมโอเควันนี้ผมจะพามาแนะนำน้องวิธีการเซฟไฟล์นะผมไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint เนี่ยให้ออกไปอยู่ในรูปแบบของ PDF นะครับผมโดยผ่านตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แอปพลิเคชันที่ใช้งานบน iPad นั่นเองนะครับผมก็มีสมาชิกในกลุ่มของผมถามมานะว่ามีวิธีการทำยังไงได้บ้างวันนี้ก็เลยมีเวลาก็เลยทำมาทำให้ดูนะผมโอเคเราจะไปเริ่มจากตัว Excel ก่อนเนาะซึ่งทั้งสามแอปเนี่ยใช้วิธีการเดียวกันนะผมผมจะลองสร้าง template มาสัก template หนึ่งเป็นไฟล์นี้แล้วกันอะใบสมัครอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมเนี่ยอันนี้เป็น template ที่เขามีให้มานะครับผมสมมติเราสร้างเอกสารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราจะ export ยังไงนะผมซึ่งใน iPad นี้ง่ายมากๆนะผมก็คือไปที่จุดสามจุดนะผมตรงนี้นะผมอ่ะ กดเข้าไปครับผมจะมีคำว่า ส่งออกนะผมส่งออกตรงนี้นะผมส่งออกถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า export นั่นเองเนาะก็กดเข้าไปครับผมจะเห็นคำว่า อ่า PDF ตรงนี้นะผมอันบนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นไฟล์ อะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่ได้เคยใช้เนาะไม่คุ้นก็เลยไม่ได้ใช้เนาะเราจะ export ไฟล์เป็น PDF เราก็เลือกเป็น PDF ตามนี้เนาะ ปึ๊บเนาะพอเลือกปึ๊บเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการเซฟไฟล์งานเนี้ยเป็นแนวไหนแนวตั้งหรือแนวนอนนะผมในที่นี้เขาจะตรวจสอบอัตโนมัติให้เราเนาะว่าตัวงานของเราเนี่ยควร export เป็นแบบไหนแนวตั้งหรือแนวนอนนะอันนี้ผมให้เขาเลือกเป็นแนวนอนให้แล้วกันนะครับผมเรากระดาษก็ให้มีให้เลือกนะผมเป็น PDF เอ สี่ เอ สาม อะไรก็แล้วแต่นะผมก็เลือกไปตามที่เราต้องการเนาะ อ่าก็เขาถามว่าเราต้องการพิมพ์แบบไหนบ้างพิมพ์แผนงานที่ใช้อยู่หรือพิมพ์ทั้ง workbook เลยหรือพิมพ์เป็นส่วนที่เลือกนี้ผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมีให้กดถัดไปนะผมสมมติเราเลือกเสร็จแล้วนะครับผมเลือกเสร็จแล้วผมก็กดถัดไปครับผม อ่าเขาจะให้เราเลือก path ที่ต้องการเก็บไฟล์ไปเนาะส่วนตัวผมเนี่ยเวลาเก็บไฟล์งานต่างๆเนี่ยผมจะไม่เก็บลงบน iPad เนาะเพราะว่ามันจะเปลืองพื้นที่ผมจะเลือกเก็บไว้ที่ OneDrive เพราะว่าเราใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้าเนี่ยเรามี OneDrive อยู่แล้วหนึ่งเทราไบต์เนาะเราก็จะเก็บในนั้นเนาะผมก็จะเลือกไปที่ OneDrive เนาะแล้วก็จะเลือกไปที่รับไฟล์ชั่วคราวแล้วกันเนาะ ตั้งชื่อเอกสารว่าอะไรดี test PDF แล้วกันเนาะ test PDF แล้วกันครับผมพอตั้งชื่อเสร็จแล้วปุ๊บกดส่งออกตรงนี้ครับผม ปึ้ง ป้าบเข้าไปครับผม รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะประมวลผลเนาะถ้าเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเด้งหายไปเนาะอ่ะโอเค อันนี้เป็นการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม ต่อไปเราไปดูกันว่าไฟล์งานเราอยู่ตรงไหนนะผมเนี่ยส่วนแอป Microsoft สามหกห้าเนี่ยผมก็จะใช้ประมาณนี้เนาะไม่ใช้แอปรวมผมเพราะว่ามันค่อนข้างใช้ยากแล้วก็ไม่เสถียรนะผมใช้พวกนี้เสถียรกว่าเนาะโอเค เราเซฟไว้ที่ OneDrive ใช่ไหมเมื่อกี้ใครเซฟไว้ที่ iPad ก็ไปดูที่ iPad นะผมแต่ส่วนตัวผมเซฟงานไว้ที่ OneDrive นะก็กดเข้าไปใน OneDrive นะผมเนี่ยใน OneDrive ก็จะมีบอกว่ามีพื้นที่ให้หนึ่งเทราไบต์นะผมอ่ะเมื่อกี้ผมเซฟไว้ที่ คำว่ารับไฟล์นะผมนี่รับไฟล์ กดเข้าไปจะเห็นเห็นไหม test พี ดี เอฟ นะผมเป็นไฟล์นี้นะผมเราสามารถกดเปิดได้เลยปึ๊บนะผม รอสักพักหนึ่งแล้วเขาจะเด้งมาครับอ่าโอเคเนี่ยเห็นไหมเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แนวนอนนะผมพอเราได้ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเราก็เอาไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยไปทำตามที่เราต้องการได้เลยไม่ว่าจะเป็นส่ง Email เงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งปริ้นก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะถ้ามีปรินเตอร์ที่สามารถปริ้นแบบผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผมเนี่ยมีพิมพ์ไปด้วยเห็นไหมเปลี่ยนชื่อไฟล์อ่ะต่อไปเดี๋ยวกดออกไปก่อนเราไปดูของ สักอันหนึ่งแล้วกันเป็นเป็นเป็นนี้ก็ได้อะเป็น Word นะผมเป็น Word ผมก็สร้าง template มาสักอันหนึ่งเป็นอันนี้แล้วกันถ้าเหมือนกันครับผม Word หรือ PowerPoint ก็แล้วแต่ทำเหมือนกันนะผม อ่ะผมก็ใช้วิธีการจุดสามจุดกดส่งออก พี ดี เอฟ นะครับผม แล้วก็ไปที่ OneDrive รับไฟล์นะผมก็ตั้งชื่อว่าเป็นเอกสาร not default มันก็กดส่งออกเลยนะผม รอสักพักหนึ่งโอเค เรียบร้อย กลับไปดูบ้างนะผมรับไฟล์นี่ไงเอกสารกดเปิดขึ้นมา เราก็จะได้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มานะผมรอแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคนี่เปิดขึ้นมาเรียบร้อยเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ บันทึกหลายหน้าเลยนะผมนี่ไฟล์ตามนี้นะครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับการ export ไฟล์จากไฟล์ Microsoft สามหกห้า Word Excel PowerPoint เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมโอเคท้ายคลิปนอกจากนี้ผมบอกใครต้องการใช้งานตัวพวก Word Excel PowerPoint หรือว่าเป็นชุด Office เนี่ยที่เขาเรียกกันว่า Microsoft สามหกห้า เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งบนอุปกรณ์บน Windows บน MacBook บน iPad บนมือถือนะผมด้วย หนึ่ง Email ของเราผมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการสมัครสมาชิกของ Microsoft สามหกห้า Family นะผม by TI-TEAM ได้ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปนะครับผมมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยเนาะเข้าไปดูในในกลุ่มก่อนได้นะผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมว่าคลิปหน้าผมจะมี Trick อะไรดีๆมาแนะนำอีกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกองว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นกันผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ